สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการท้าชนก้นครัวกันนะครับ หลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไปสักการะพระพิฆเนศสำริดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกณอุทยานพระพิฆเนศจังหวัดฉะเชิงเทรากันไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงเวลาที่เราจะได้ค้นหาวัตถุดิบประจำวันนี้กัน ซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นราชาแห่งท้องทะเลฮั่นแน่สงสัยกันแล้วสิครับว่าเป็นอะไร ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปทำความรู้จักกันครับ
ผู้ชมครับแหม ที่เห็นน้องพลอยโพสต์แบบนี้นะครับเพราะว่าสรรพคุณของวัตถุดิบที่รู้กำลังจะบอกครับยิ่งกว่าประกวดนางสาวไทยอีกครับจะบอกให้ เนื้อไม่แข็งหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วผัดกับข้าวเนื้อไม่ยุ่ยอร่อยพอดีคำครับรู้หรือยังว่าคือปลาอะไร
นี่มันนางแบบเลยอะ
<laughs> รู้หรือยังปลาอะไร
ฮะ นี่คือจะบอกว่าหลังจากผิดมาหลายคำตอบเนี่ยก็เลยไปหาข้อมูลมาจังหวัดฉะเชิงเทราเลยนะ
อ่า
ที่พี่พูดมาเนี่ยสรรพคุณแบบนี้เลยนะ
อ่า
ปลาชนิดนี้เลยปลาอินทรี
ผิด ขอกราบแทบเท้านะครับสุดท้ายแล้วครับ
โอ๊ย ข้าวที่ไหนเล่า
ผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าวัตถุดิบที่รู้บอกมันคืออะไร
ยังไม่บอกอีกเหรอ
ไปดูดูไปดู
และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแหล่งผลิตวัตถุดิบของรายการท้าชนก้นครัวประจำวันนี้กันแล้วล่ะครับ กับที่นี่เลย ปลากุเลาเค็มร้านแม่หนูเจ้าเก่าบางปะกง ที่จับปลากุเลาเค็มมาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปในชื่อกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่หนูปลากุเลาเค็ม โดยตามธรรมชาติของปลากุเลาเป็นปลาทะเลเนื้อละเอียดที่จะจับได้จากเขตน้ำลึก ซึ่งทำให้เป็นปลาทะเลที่หาทานได้ยากยิ่ง เมื่อนำมาทำเป็นปลาเค็มจึงมีรสชาติอร่อย และยังเป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยให้เก็บไว้ได้นานนับปีสำหรับกรรมวิธีในการทำปลากุเลาเค็มได้แก่นำปลากุเลามาขอดเกล็ด ควักไส้ ล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นนำปลามาหมักเกลือในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วแต่ขนาดของปลา เมื่อหมักได้ที่แล้วนำมาล้างด้วยน้ำสะอาดนำไปตากแดดประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ตามขนาดของปลาก็จะได้ปลากุเลาเค็มหน้าตาน่ารับประทานอย่างที่เห็นนี้แหละครับ
คุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวัตถุดิบของวันนี้ครับ <laughs> ปลากุเลาเค็มครับ
ค่ะ
จะบอกให้นะครับว่าที่นี่เนี่ยเขาทำกันมานมนานตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ
โอ้โห
ยันรุ่นอาม่าเลยครับ
โอ้โห เยอะนานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ที่นี่เขาทำหลายอย่างน้ำพกน้ำพริกนี่ทำหมดเลยแต่วันนี้วัตถุดิบของเรานะครับก็คือปลากุเลาเค็มอาม่านี่พาไปถึงเมืองจีนเลยนะครับ
โอ้โห
ขึ้นไปถึงกำแพงเมืองจีนครับพอถึงยอดบนสุดหันมาพูดคำเดียวเลยครับ
พูดว่าอะไรคะพี่พูด
ไอ้ยาส้มซึมมา
แล้ว เคยมาช้าบนพูดแล้วว่าส้วมซึมอ่ะ
เอ้าเดี๋ยววันนี้นะครับเราได้วัตถุดิบกันแล้วก็คือปลากุเลาเค็มครับ
ค่ะ
ไปรู้จักหน้าค่าตากับผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมกันดีกว่า
อุ๊ยอยากรู้เหมือนกันว่าผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมเนี่ยเขาจะดูเดือดเผ็ดมันขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้วัตถุดิบกันมาแล้ว คราวนี้ก็มาถึงเวลาที่เราจะมาเจอกับเหล่าบรรดาแม่ครัวพ่อครัวที่จะมาท้าประลองตะหลิวทองคำทีมแรกป้าอังกีรนาอโนรัตน์และเฟิร์นพิมวลีหนองสาในชื่อทีมสุดซ่าเจอกันปะละกับเมนูผัดคะน้าปลากุเลาเค็มอ่ะท้ามาขนาดนี้จัดไปอย่าให้เสียครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจิรนาอโนรัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อป้าอังค่ะ
หนูเด็กหญิงพิมวลีหนองสาค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์นค่ะ
อ๋อมาจากบางปะกงค่ะ อยู่หมู่บ้านศรีเทพไทยค่ะ ชื่อทีม
เจอกันปะล่ะ
เจอกันเปล่าล่ะค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านอยู่ค่ะ
เรียนค่ะ
อ๋อวันนี้จะทำเมนูปลากุเลาผัดคะน้าค่ะ เพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านเที่ยวบ้านก็ทำเมนูนี้ให้เพื่อนๆทาน อ๋อมีคะน้าแล้วเด่นตรงที่ว่าเนื้อปลาเรานี่มันจะมีรสชาติหวานหอมอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะพอเราผัดคะน้าได้ที่เราก็ทำปลากุเลาโรยๆนิดหน่อยมันจะกลมกล่อมของเนื้อปลากุเลาอยู่แล้วค่ะอ๋อทีมนั้นเอาไว้ข้างหลังได้เลยค่ะ ทีมเรามาเหนือกว่าอยู่แล้วค่ะเอ่อถ้าไม่แน่อย่ามาที่บางปะกงค่ะ <laughs> เต็มร้อยค่ะ วันนี้เราจะมาลากระหลิวทองคำค่ะ สู้ค่ะ สู้ค่ะ
ข้ามมาทีมที่สองกันบ้างกับทีมสองสาวหน้าตาสดใสพี่ปูอัมพรภาสดาและน้องตายณัฐพรหนองสาที่ตั้งชื่อทีมสุดเก๋ฉันสวยสู้เว้ยที่จะมารวมพลังสู้ด้วยการจับปลากุเลาเนื้อละเอียดมาทำเมนูหลนให้ได้ที่ซึ่งจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนต้องไปฟังกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันอัมพรภาสดาค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันณัฐพรหนองสาค่ะ ฉันสวยสู้โว้ย
ฉันสวยสู้โว้ยเป็นแม่บ้านค่ะ
ทำงานบริษัทค่ะ
ปลากุเลาหลนค่ะ เพราะว่าทำทานที่บ้านแล้วมันอร่อยอะค่ะ สามีค่ะ อ้าว ต้องชิมค่ะ ต้องชิม ต้องลองดูค่ะ
ร้อยเลยค่ะ
เต็มร้อยค่ะ ต้องชนะด้วยค่ะ สู้ค่ะ
สู้ค่ะ
บอกค่ะ ว่าให้ระวังเพราะของเราแน่มากค่ะ สู้ค่ะ สู้ค่ะ
แม่เป็นยังไงครับ หน้าตาของผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมครับ
ค่ะ
กินกันไม่ลงเลยทีเดียวเลยนะฮะ
แต่ไม่รู้ใครจะกินใครก่อน เอแต่ในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราต้องติดตามกันแบบห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลย เพราะเราจะไปดูกันค่ะว่าเมนูวันนี้เขาจะเอาไปทำเป็นเมนูอะไรบ้างวัตถุดิบวันนี้เออ
ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกัน ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
พักสักครู่ค่ะ